เอาดวงใจของเราใส่ดวงใจของเขาเขาจะรู้ว่าเราคิดกับเขาอย่างไรคิดอย่างโน้นอย่างนี้คิดเอาเองเรื่อยไปเปิดประตูหัวใจให้ความจริงมันแง้มออกมา
กราบสวัสดีครับพวกเราทุกคนครับเบิร์ดเองครับ วันนี้เบิร์ดอยากจะมาขอวิงวอนให้พวกเราทุกคนนั้นช่วยกันดูแลตัวเอง และโดยเฉพาะที่สุดก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเราที่อยู่ในบ้านและทุกคนครอบครัวของเรา ให้ได้วัคซีนเข้าไปในร่างกายนะครับวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกก็คือวัคซีนที่ได้เข้าไปในตัวเราแล้ว และวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือใจเราด้วยนะครับ ใจเราที่ห้าวหาญที่จะออกไปฉีดไม่ต้องกลัวทั้งสิ้นเพราะว่าเราทำเพื่อความรักรักครอบครัวของเรา รักคนที่เรารัก และรักตัวเราเอง เมื่อประกอบกันหลายๆคนหลายๆครอบครัว ประเทศไทยของเราก็จะปลอดภัยครับ วัคซีนนี้ฉีดเข้าไปแล้วก็เหมือนเราได้ ซ้อมมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อก แต่ขอให้มีความมั่นใจเมื่อเรามั่นใจแล้วเมื่อเราฉีดเข้าไปแล้ว เมื่อจะบอกให้นะครับว่า ลูกๆที่อยู่ไกลคุณพ่อคุณแม่ช่วยจัดการให้ด้วยช่วยจัดการจองที่คุณหมอพร้อมพี่เบิร์ดยังได้ฉีดเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ขอให้ทุกคนได้ติดต่อไปที่หมอพร้อมติดต่อให้คุณพ่อคุณแม่ติดต่อให้ใครก็ตามอยู่ไกลผู้ใหญ่ของท่านติดต่อซะแล้วให้ท่านรีบจองถึงแม้ว่าจะ เข้าคิวกันยาวแต่ก็ยังมีความหวังครับแค่ให้รู้ว่าเราจะได้วัคซีนวันไหนก็เราปลอดภัยแล้วครับ แล้วเราจะต้องทำตัวให้เหมือนเดิมนะครับก็คือเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนเดิมก็คือ ใส่มาสก์เมื่อมีคนอยู่ ล้างมือเมื่ออยู่คนเดียวเราอยู่คนเดียวเราจับไหล่ล้างไหล่ไม่มีใครเห็นแต่ว่าตอนที่อยู่คนเดียวเนี่ยครับสำคัญที่สุดที่เราจะทำความสะอาดได้เราล้างมือเราได้เราใส่มาสก์ได้ด้วยความปรารถนาดีจากเบิร์ดนะครับ อยากจะเจอกันเร็วๆอยากจะมีความสุขกันเร็วๆอยากจะร้องรำทำเพลงกันให้ดีที่สุดเบิร์ดจะทำหน้าที่ของเบิร์ดให้ดีที่สุดอยากให้น้องๆลูกหลานๆทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทำตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ทำให้พ่อแม่อย่างเดียว บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าพวกพวกหนูได้ทำแล้วพวกหนูได้จองแล้วจึงจองให้คุณพ่อคุณแม่ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะพูดให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอิมอาซอ ที่รู้ตัวว่าเป็นคนไทยต้องทำคือไปฉีดวัคซีนครับ กราบขอบพระคุณครับ วิงวอนนะครับ
ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่ต่างไปรู้ รู้ถึงคำว่ารักที่มีความหมาย เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหัวใจ ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่หลาก
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
อย่าลังเล ขอให้ตัดสินใจเร็วๆ ผมถึงได้มาเร็วๆวันนี้ มาทำให้พวกคุณเห็นว่าอย่าลังเลเลยครับ ผมก็มาฉีดจริงๆ มันไม่เห็นต้องมีอะไรต้องกลัว บางคนกลัวไปก่อนที่จะทำ ทั้งที่รู้ว่าการกระทำเนี่ยเป็นการช่วยเหลือทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบ้านของคุณ ที่ทำงานของคุณ ก็ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่า ช่วยหมอช่วยบุคลากรทางการแพทย์ ฉีดนะครับ